รื่องไปเว้านำไทบ้านเดียวกันว่าสิเอาจั่งใดดีน้อ จากยายแสงมาเยี่ยมมื้อนั้นล่ะว่าซั้นว่า อาการผัวข้อยมันทรุดมันหยังลงเลย เห็นกับหูดูกับตาเลยว่าซั้นเลาเว้า เออ ก็ไทบ้านไทเมืองก็ยังเว้ายายแสงเป็นปอบว่าซั้น หมู่เว้า เราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เราสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นว่าสิเฮ็ดจั่งใด สิไปหาอาจารย์ทางใดนะ ซุมื้อนี้บ่มี บ่มีปานใดแล้วหมอธรรม มีแต่ มีแต่พระ พระ เพิ่นเอาพระมา เอาพระมา มารดน้ำมนต์ กินน้ำมนต์ พาไปหาพระ พาไปหาพระอยู่วัด ไปอาบน้ำมนต์ กินน้ำมนต์ พระเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้กินน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ได้แค่นั้น แต่ว่าตาแฮกนี่ท่าทางอาการบ่ค่อยไหวแล้ว มัน มันบ่มีแรงคักแล้ว มันสิไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะ เมื่อยแรงตาแฮกก็ได้ พอจากมื้อนั้นมาจากไปกินน้ำ ไปกินน้ำมนต์ ไปอาบน้ำมนต์มาบ่เกินสามมื้อตาแฮกก็ตายเลยนะ ตายเลย อืม ไทบ้านไทเมืองก็เลย โอ้ ตัดสินใจว่ายายแสงนี่ล่ะเป็นปอบว่าซั้น เขาไล่ยายแสงออกจากบ้านหลายเทื่อเดะ แต่ว่าพี่น้องเขาบ่ยอมเดะ เขาไล่ออกจากบ้าน บ่แม่นว่าเขาสิให้อยู่บ้านเดะ แต่ว่าญาติพี่น้องเขาบ่ยอม เขาบ่ให้ยายออกไป เขาว่ายายเขาบ่เป็นปอบ อ่า เพราะว่าพี่น้องป้องปายเขา ลูกเต้าเขาบ่ให้ยอม บ่ยอมให้ไทบ้านไล่ออก ว่าแม่เจ้าของบ่ได้เป็นปอบ อ่า ยายแสงก็เลยอยู่ได้ มันก็เลยเฮ็ดไทบ้าน เฮ็ดให้ไทบ้านเชื่ออยู่ตลอดว่ายายแสงเป็นปอบนะคะทุกคน อ่า เด็กน้อย <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ชื่อยายแมว ยายแมวนี่ก็วิทย์จากยายแสงมา มาเว้าถึง ถึงเรื่องยายแมวนะคะ ยายแมวนี่ก็เป็น อ่า อยู่ในกลางบ้านดอกยายแมวนี่ เขาก็เพิ่นก็มีลูก มีลูกไผ่ ลูกไผ่ท้องได้ ลูกไผ่นี่ก็สาวเดือนก็รู้จักนะ ลูกไผ่ท้องได้แปดเก้าเดือน แต่กี้ยายแมวก็อยู่นำลูกไผ่ที่ท้องแปดเก้าเดือนนี่แหละ ในมื้อคลอดน่ะก็ยายแมวก็ยังอยู่นำนะคะทุกคน ยายแมวสิจ่อยสิผอม จ่อยผอมนะยายแมว เขาเว้ายายแมวนี่เป็นปอบคือกัน เพราะว่าเป็นปอบผี เพราะว่าเพิ่นนับถือเชื่อ เชื่อ อั่น ผีฟ้า อันนี้ก็เป็นเชื่อผีฟ้าคือกัน แต่เขาก็เล็งว่าบ่แม่นผีฟ้าธรรมดา อ่า ถือของบ่ได้ก็เลยกลายเป็นปอบ อ่า นะทุกคนนะ เข้าตัวเจ้าของไทบ้านเว้า สิเอาไปให้ลูก ลูกก็บ่รับ ลูกสาวก็บ่รับ ลูกชายก็บ่รับ แกก็เลย ของเข้าโตเขาเจ้าเว้า อ่า บัดนี้เพิ่นละไปอยู่กับลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้กับ อั่น ลูก ลูกชาย ลูกสะใภ้ลูกชายก็มีลูกอยู่ สองสาม คนอยู่ดอก อ่า ผู้ชายสองแม่หญิงหนึ่ง อยู่นำกันในเรือนในชาน เป็น ห้าหก คน อยู่ในเรือนหลังเดียวกัน สงสารแม่ มีแต่คนไล่แม่ว่าแม่เป็นปอบจั่งซั้นจั่งซี้ ลูกชายเลยหลุโตนเอาไปอยู่นำ บัดนี้อยู่มาอยู่มาเมียเจ้าของตั้งท้องอีกบัดนี้ ตั้งท้องอีก แม่ ยายแมวก็อยู่นำ มื้อคลอดยายแมวก็อยู่นำนะคะทุกคน มื้อคลอด คลอดก็บ่ได้ไปคลอดอยู่โรงบาลนะ คลอดอยู่บ้าน คลอดอยู่บ้าน นะคะ พออยู่มาอยู่มาเด็กน้อยบ่พอสองเดือนตายแบบบ่รู้สาเหตุนะคะ อันนี้ก็ นี่คือเรื่องจริงนะทุกคนนะ สาวเดือนก็คิดว่าไทบ้านเขาก็ลงความเห็นว่ายายแมวนี่กินหลานเจ้าของนะ อันนี้สิ่ง สิ่งเร้นลับนี่เราบ่รู้นะคะทุกคน เราบ่รู้ดอก แต่ว่ามันมีเรื่องเล่ามาอยู่นะคะทุกคน เพราะยายแมวนี่แกเคยนับถือผีฟ้า ปอบ เป็นปอบผีฟ้ารักษาคนคือกัน แต่ว่าสิ อั่น ซักทอดให้ลูก ลูกก็บ่รับบ่หยัง ได้ยินข่าวมาแบบนั้น แกเป็นปอบ แกก็เลยไปหักคอลูก ลูกหลาน ลูกน้อย หลานน้อยกินนะคะ ได้ยินข่าวอยู่ ไทบ้านเขาเว้าจั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ย้านบ่มีผู้ใดไปค้า กล้าเข้าใกล้ ถ้าได้ยินแบบนี้ก็ไทบ้านไทเมืองเขาบ่กล้าเข้าไปสุงสิง บ่ใกล้ บ่ใกล้ไปถะ บ่ บ่ใกล้ไปคุยไปหยังนะ บ่พบปะสมาคมเลยนะคะ อ่า นะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า อ่า แต่ แต่ละ แต่ละอย่างเราก็ต้องนับถือตามพระบรรพบุรุษมา ถ้านับถือบ่ได้ของก็จะเข้าตัวนะคะ เป็นแบบนั้น ถ้าบ่มีทายาทสืบต่อหรือไผบ่รับช่วงต่อนี่ก็เข้าตัวเจ้าของ เป็นแบบนั้นทุกคนนะคะ สาวเดือนก็ได้รับ อ่า รู้มาประมาณนั้นนะคะทุกคน อาจจะมื้อนี้สาวเดือนก็เม้าท์มอยหอยสังสู่พี่สู่น้องฟังเรื่องเร้นลับ